สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด วันอังคารที่ สิบแปด สองห้าหกแปด นะครับ ดูลมโชยนะครับ เมื่อคืนนี้ลินลิน พอดินเปียกๆนะครับ แต่ตอนเช้าท้องฟ้าครึ้มๆแล้วก็ลมโชยโบกใบตองนี่ครับใบกล้วยเนี่ยประมาณนี้สะบัด นะครับ แต่ไม่ถึงกับทำให้ดิน ชุ่มฉ่ำหรือเปียกนะครับ เพียงแต่ว่าพอหมาดๆหน้าดิน เพราะฉะนั้นเช้านี้นะครับ อากาศเย็นๆ ยี่สิบสอง องศาที่อำเภอหล่มสัก ก็จำเป็นต้อง ฉีดน้ำนะครับ ให้น้ำทุเรียนโดยปกติให้ ยี่สิบ นาที นั่นคือเป็นสิ่งที่จะเสริมเติมเพื่อ ไม่ให้ทุเรียนสะดุ้งในเรื่องของอากาศหนาวลมกระโชกนะครับ เพื่อนสมาชิกต้องยิงน้ำนะครับ โดยใช้หัวสปริงเกอร์ยิงออกนอกบริเวณทรงพุ่ม เมื่อเช้านี้ผมก็ยิง ผมยิงไป ยี่สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าลมมันแรง เวลากลางวันเนี่ยลมแรง มันจะทำให้หน้าดินแห้ง แล้วรากที่มันลอยอยู่ข้างบน โดยเฉพาะถ้าใครไม่มีหญ้าแบบนี้มาปิดหรือไม่ปล่อยไว้หญ้าอย่างนี้นะครับ รากหากินรากอากาศนี่เขาจะแห้งผากเร็วนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนนั้น ใบกรอบนะครับ ใบพวกนี้มันจะกรอบนะครับ ยิ่งผนวกกับในเรื่องของถ้าให้ปุ๋ยไปด้วยนะครับ แล้วยิงน้ำไม่ไม่สม่ำเสมอ ใบก็จะไหม้ หรือกรณีที่ฉีดฮอร์โมน ฉีดยากำจัดเชื้อรา ฉีดอาหาร รองเสริมอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่สารจับใบ ใบพวกนี้มันจะกรอบนะครับ เนื่องจากว่าความชื้นใน บริเวณอากาศนี้ก็มีความชื้นน้อยนะครับ มันก็จะ ใบมันจะแห้งแห้งแล้วก็กรอบนะครับ ผนวกกับในเรื่องของอากาศมันแห้งด้วยนะครับ แล้วก็ลมโชยทั้งวันนะครับ ในช่วงของ ฤดูหนาวนะครับ ความชื้นนะครับ ความชื้นเนี่ยมันน้อยนะครับ ในเรื่อง ของอากาศและอุณหภูมิ แต่ว่าในเรื่องของอากาศเย็นมันเย็น อากาศมันเย็นแห้งนะครับ ความหมายก็คืออากาศมันเย็นเย็นเย็นแบบแห้งๆนะครับ สังเกตดูที่ผิวเรามันก็จะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นใบพวกนี้มันจะแห้งนะครับ หรือกรณี ถ้าเราไม่ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอไอความชื้นนะครับ มันไม่มี ถ้าให้น้ำสม่ำเสมอไอความชื้นมันจะเกาะนะครับ มันจะเกาะ มันก็สามารถจะฉีดอะไรก็ได้ ถ้าเราลดน้ำวันเว้นวันเว้นสองวันนะครับ หน้าใบมันแห้ง ถ้าหากเราฉีด ในเรื่องของยา ยาแล้วก็ใส่สารจับใบ ใบจะกรอบนะครับ เพื่อนสมาชิก ผมเคยลองดูแล้วนะครับ น่าจะกรอบ พอสักอาทิตย์หนึ่งบีบอย่างเงี้ย มันจะดังกรอบกรอบเลยนะ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เนื่องจากว่าความชื้นนะครับ ความชื้นมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ย้ำแนะนำเพื่อนสมาชิกว่าก่อนจะฉีดนะครับอะไรลงไปก็ขอให้รดน้ำสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับพอให้มันมีความชื้นจัดและหลังจากนั้นจึงฉีดยาฉีดฮอร์โมนฉีดยากำจัดเชื้อราฉีดสาหร่ายอะมิโนอะไรก็ว่าไปนะครับที่เกี่ยวกับฉีดทางใบนะครับถ้าเป็นไปได้ให้งดในเรื่องของสารจับใบนะครับงดสารจับใบเพราะอากาศมันแห้งนะครับบางทีมันลมกระแทกเข้ามาหน้าใบเนี่ยมันจะทำให้ใบอายุเราหมดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเช้านี้นะครับก็พาเพื่อนสมาชิกหลังจากที่ผมให้สาหร่ายอะมิโนฉีดนู่นนี่นั่นทางใบนะครับก็ได้ยอดมาใหม่ยอดเพียงเท่านี้ผมก็พอใจแล้วนะครับยอดในเรื่องของกบชายน้ำนะครับต้นนี้กบชายน้ำถ้าได้กบชายน้ำนะครับเอาไว้รับประทานเองนะครับก็ดีกว่าทุเรียนนะครับหลายเท่านะครับหลายเท่าเพราะมันจะมีความหอมหวานอร่อยละมุนนะครับละเอียดนุ่มนะครับเนี่ยกบชายน้ำก็ถือว่าใบเนี่ยโอเคได้เลยใบเขียวเข้มมันก็จะออกยอดใบต่อไปนะครับอย่างเนี้ยเมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอังคารเมื่อสามวันที่แล้วผมก็ฉีดในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับไซโตไคนินแล้วก็บวกกับอาหารรองเสริมแล้วก็บวกกับยากำจัดเพลี้ยแมลงนะครับเนี่ยก็จะรักษายอดใบได้ประมาณนี้นะครับ พอฉีดน้ำผมก็จะฉีดวันเว้นวันนะครับวันเว้นวันดูที่อากาศนะครับวันไหนที่ฝนโชยลินบ้างผมก็ฉีดแค่ ลดน้ำแค่สิบนาทีสิบห้านาทีไม่เกินนั้นนะครับเพื่อรักษาให้ ความชื้นที่อยู่ในอากาศด้วยอยู่ในดินด้วยนะครับมันมีความเสถียรเสถียรก็คือมันไม่สะดุ้งถ้าทุเรียนสะดุ้งมันจะมีปัญหานะครับใบมันจะห่อแล้วใบมันจะเหลืองนะครับใบในนะครับใบในมันจะเหลืองร่วงเร็วนะครับนั่นคือสิ่งที่ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยใบใบเก่าๆมันจะเหลืองร่วงเร็วนะครับสิ่งที่จะเสริมเติมได้ก็คือหนึ่งรักษาอุณหภูมิให้มีความสม่ำเสมออย่าให้เขารู้ว่าเขากระแทกลมแรงอย่าให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสัมผัสอากาศเย็นจัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สามก็คือฉีดสาหร่ายอะมิโนให้เขานะครับในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับมันก็จะช่วยยืดอายุใบสำหรับต้นนี้ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์นะครับกบชายน้ำนะครับเป็นกบชายน้ำถือว่าอุดมสมบูรณ์ได้ดีนะครับยังไม่ถึงปีแต่ทำใบใหญ่มากกว่าเดิมนี่ใบเล็กๆประมาณนี้ใบเก่าครับใบเก่าพอมาก็เป็นใบใหญ่นะครับใหญ่กว่าเดิมถ้าขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็มียอดอยู่ประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของยอดใบนะครับ ช่วงนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นถ้าซิงค์สังกะสีนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับอีก สามสี่ วันเป็นเสาร์อาทิตย์ผมก็จะฉีดซิงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับสาหร่ายอะมิโนบวกทุกครั้งผสมกับซิงค์นะครับซิงค์ซิงค์สังกะสีเสริมเติมให้ใบยอดนะครับแล้วก็สาหร่ายอะมิโนซิงค์แล้วก็ ในเรื่องของอาหารรองเสริมบวกเข้าไปนะครับในช่วงนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าอากาศมันเย็นจัดนะครับยี่สิบองศารากเขาจะไม่ค่อยดูดอาหารมากนักเพราะฉะนั้นเราก็เสริมเติมทางใบช่วยนะครับก็อย่างน้อยก็ทำให้อายุอาอายุยืดยอดยาวใบนะครับเพื่อที่จะเสริมเติมแต่ขณะเดียวกันนะครับเพื่อนสมาชิกดูข้อถ้าข้อเงี้ย ก็ไม่ได้ขาดธาตุซิงค์เพราะผมใช้ก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ผมฉีดจิบบิวลาลินนะครับแต่ถ้าข้อทีๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับเป็นสมาชิกในของเดิมที่ผมไม่ได้เสริม เสริมอ่าซิงค์ก็ดีหรือ จิบก็ดีนะครับเนี่ยมันข้อถี่ถ้าข้อถี่อย่างนี้ไม่โอเคพอผมมาใส่ อ่าซิงค์ธาตุซิงค์ขึ้นมามันก็จะยืดเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกมันจะมีความต่างพอมันยืดนะครับแล้วผมมาฉีด จิบเบลลาลินผสมสาหร่ายอะมิโนใบมันจะยาวนะครับใบมันจะระยะใบมันจะยาวนะครับสังเกตดูมันจะยาวนะครับเนี่ยใบใบใบมันไม่กว้างแต่ใบมันยาวนะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องของจิ๊บนะครับเนี่ยจิ๊บใบมันจะยาวเพื่อนสมาชิกเนี่ย ใบมันจะยาวนี่เป็นโดยปกติเนี่ยใบมันจะไม่ยาวนะครับที่เป็น สายพันธุ์ของกบนะครับใบมันจะป้อมนะครับป้อมแล้วก็ใบกว้างนะครับกบ ยิ่งเป็นกบสุวรรณยิ่งยิ่งยิ่งกว้างนะครับต้องเสริมเติมถ้าใครอยากจะให้ใบยาวๆก็เสริมจิ๊บเข้าไปนะครับกับสาหร่ายอะมิโนนะครับประมาณนั้นมันอยู่ที่เราเสริมสร้างนะครับให้กับเขานะครับต้นข้างๆก็ยังยาวนะครับเนี่ยหมอนทองยาวอยู่นะครับ ใบมันจะเล็กเรียวยาวนะครับเนี่ยสังเกตได้หมอนทองถ้าเราฉีดจิ๊บนะครับ แต่ถ้าอยากให้ใบใหญ่นะครับแบะกลางๆแบบนี้นะครับ แบะกว้างๆแบบนี้ ก็ไม่ต้องใส่จิ๊บนะครับใส่แค่เพียงสาหร่ายอะมิโนบวกซิงค์สังกะสีแค่นั้นก็เพียงพอนะครับสำหรับเช้านี้อากาศเย็นๆประมาณนี้นะครับก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานก็อัปเดตแล้วก็ฝากให้เพื่อนสมาชิกแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของอากาศแปรปรวนขาดไม่ได้คือซิงค์ธาตุสังกะสีฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดี